สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีเสื้อถัก เป็นลักษณะของเสื้อถักต่อดอกนะคะลำตัวจะเป็นต่อดอก แล้วคอก็จะเป็นคอแหลมระบาย แขนก็จะเป็นระบายหน่อยๆนะคะ ด้านหน้าจะเป็นคอแหลมนะ ด้านหลังก็จะเป็นคอปัดปาดหน่อยระบายเหมือนกัน นะคะ ลักษณะของด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ใครจะใช้สีเดียวหรือสองสีก็ได้นะคะ แต่อันนี้ครูตั้งใจใช้สองสี เพื่อจะให้มันดู หวานๆลงมาหน่อยนะคะ ลักษณะของ คอระบายก็จะอย่างนี้ อันนี้ระบายคอนี้ก็ถ้าเราอยากจะให้มันระบายเยอะๆนะคะ เราก็ใช้วิธีการถักโซ่ถี่ๆ สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ ครูได้ นำดอก ที่ได้สอนถักไปแล้วคือดอกลายนี้นะคะ มาต่อเป็นเสื้อ ดอกนี้สอนไปแล้วนะคะ มาทวนกันอีกนิดนึงว่าไหมที่ใช้จะเป็นไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 นะ เข็มก็จะเป็นเข็มเบอร์ 2 อันนี้ได้สอนไปแล้วกลับไปดูวิดีโอเดิมนะคะ เราจะนำดอกนี้มาต่อเป็นเสื้อ ก่อนอื่นเราก็ทำดอกแรกให้เป็นดอกที่สมบูรณ์ก่อน เราจะนำมาต่อแบบนี้นะ อันนี้คือลักษณะของการต่อด้านเดียว อย่างที่บอกนะคะ ดอกแรกก็ต้องเป็นดอกที่สมบูรณ์ ดอกที่เราจะนำมาต่อเราก็จะถักให้มันสมบูรณ์ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่สามารถที่จะต่อได้ เราก็จะถักสมบูรณ์แค่2ด้าน อันนี้ในกรณีที่ว่าเราต่อด้านเดียวนะ เราก็จะถักให้มันสมบูรณ์2ด้านนะคะ เมื่อเราถักสมบูรณ์2ด้านทำเจดีแหลมๆอย่างนี้แล้วนะคะ ก็หยิบไอ้ตัวที่จะต่อมา แทงลงไปตรงกลางนี้เลย คอทอขึ้นมา แล้วก็คอทอพันออกไป นะคะ แล้วเราก็จะต่อด้วยโซ่ 1 2 ย้ายมานี้ 1 2 สลับมานี้ 1 2 สลับมานี้ 1 2 เราก็จะสลับไปสลับมาแบบนี้ ทีนี้เราจะมาถึงตรงนี้แล้วนะคะมาถึงตรงนี้ก็โซ่2เหมือนเดิม พอ1คอกลับมาทำด้านที่มันไม่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ นะคะเมื่อเราได้แบบนี้แล้ว หันกลับมานี่ นะคะแทงลงไปตรงนี้ คราวนี้พอมาถึงตรงนี้โซ่เท่าไหร่คะอันนี้จะเป็นโซ่5 1 2 3 4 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 5แล้วก็ ทำส่วนที่มันไม่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ซะ นะคะมาดูลักษณะงานที่เราต่อก็จะได้ นะคะ งานที่เราต่อก็จะได้แบบนี้ ครูจะมาต่อด้านเดียวให้ดูอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะเมื่อกี้เราต่อด้านนี้ไปแล้วนะ คราวนี้เรามาต่อข้างนี้ เราก็ทำให้สมบูรณ์1นะคะอันที่2แล้วเราก็ แทงลงไปตรงกลางเลย โซ่2 1 2มานี่ โซ่1 2สลับมานี่ 1 2 1 2 1 แล้วก็โซ่5 2 3 4 5มาทำด้านที่มันไม่สมบูรณ์ให้สมบูรณ์ เรามาดูลักษณะงานที่ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เรามาดูวิธีการต่อมากกว่า1มุมนะคะ เมื่อกี้เราต่อมุมนี้มุมนี้ใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะต่อมุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ จะเป็นการต่อ3มุม เราก็ทำให้มันสมบูรณ์แค่ข้างเดียวนะคะ โซ่2ย้ายมาลงอีกข้างหนึ่ง ช่วงที่ต่อเราก็จะสลับไปสลับมานะ เราก็จะต่อนี้นะคะ มุมที่1มุมที่2มุมที่3ต่อไปก็เป็นโซ่5มาทำด้านที่มันไม่สมบูรณ์ให้สมบูรณ์ เรามาดูลักษณะของงานนะคะ ลักษณะของงานก็จะเป็นอย่างนี้ ต่อมานะคะ เรามาดูลักษณะของงานเสื้อตัวนี้นะคะ งานเสื้อตัวนี้เราจะทำออกเป็น2ชิ้น วิธีต่อดอกครูได้สอนไปแล้วนะคะ ทีนี้ครูจะมาให้ดูวิธีวัดนะคะ เสื้อ ด้านหน้านี้ครูจะ ล่นดอกมาน้อยกว่าด้านหลัง1แถว เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเราจะทำเป็นคอแหลมนะคะ เราจะทำเป็นคอแหลมสำหรับเสื้อตามตัวอย่างนี้นะ จะต่อดอกมา1 2 3 4 5 5แถวนะคะ5แถวลงมานี้นะ อันนี้สำหรับด้านหน้า ทีนี้เรามาดูด้านหลังนะคะ สาเหตุที่เราต่อเดี๋ยวครูอธิบายก่อนว่าสาเหตุที่เราต่อด้านหน้าต่ำกว่าด้านหลังเพราะว่าเราจะทำเป็นคอแหลม คราวนี้เรามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยเราจะทำเป็นคอปาด ลักษณะปาดหน่อยนะคะฉะนั้นดอกที่ต่อจะต้องมากกว่าด้านหน้า1แถว เมื่อกี้ด้านหน้า5ดอกใช่ไหมคะต่อ5ดอกแถวเนาะด้านหลังก็จะต้องเป็น1 2 3 4 5 6นะคะ อันนี้ครูกำลังอธิบายถึงการต่อแถวต่อแผ่นหน้ากับแผ่นหลัง ลักษณะของการต่อแผ่นหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะมันก็จะขึ้นมาประมาณช่วงบ่านะ ให้ดูด้านหน้าใหม่ด้านหน้าก็จะอยู่อย่างนี้ระหว่างอก นะคะ เพราะเราจะทำคอแหลมขึ้นไป ทีนี้มาดูลักษณะของ วัดรอบอกว่าเราวัดแค่ไหนก็ให้เราเลยช่วงบ่ามา ให้เราเลยช่วงบ่ามา1ดอก นะคะ เลยช่วงบ่ามา1ดอก หลังจากที่เราถักต่อดอกได้ความยาวความกว้างของชิ้นหน้าชิ้นหลังเป็นที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเป็นที่ต้องการเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราจะมาทำชิ้นหน้ากันก่อน เราจะทำชิ้นหน้าซึ่งเป็นคอแหลมไม่ต้องคิดอะไรมากเลยให้เราหาร2เลย นะคะ ให้เราแบ่งครึ่งเลยง่ายๆพับแบ่งครึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็มาร์กจุดไว้ว่าตรงกลางมันอยู่ตรงไหน เมื่อเราได้จุดตรงกลางแล้วนะคะเรามาร์กจุดตรงกลางไว้แล้วเราก็จะทำคอแหลมค่อยๆลด ค่อยๆลดไปทีละ1ขา1ขาแบบนี้นะคะ เฉพาะด้านนี้นะ อันนี้ครูทำให้ดูแล้วด้านหนึ่งนะคะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เมื่อเราได้กึ่งกลางแล้ว ขั้นตอนต่อมา เราจะใช้วิธีมัดก็ได้นะคะหรือวิธีอื่นก็ได้ขอได้ให้มันอยู่ สำหรับครูจะใช้วิธีมัด อันนี้ด้านหน้านะ ใช้วิธีมัดเมื่อมัดแล้ว นะคะเราก็ถักโซ่ขึ้นมา เราก็จะถักโซ่ขึ้นมา4 1 2 3 4พอ1คอ มันจะมีช่องตรงนี้ให้ลง อันดับแรกพอ1คอแล้วลงตรงนี้ก่อน1ครั้ง โซ่1พอ1คอลงตรงช่องนี้เนี่ยมันจะมีช่องอยู่แล้ว เราจะลง1ครั้งโซ่1 2ครั้งโซ่1 3ครั้ง นะคะ ในช่องนี้เราจะลง3ขาแล้วก็โซ่1พอ1คอย้ายมาช่องถัดมา1ครั้งโซ่1 2ครั้งโซ่1 3ครั้ง โซ่1ย้ายมาลงช่องถัดมา เราจะลงช่องละ3ขา โดยใช้โซ่1ขั้น ลักษณะแถวแรกจะเป็นแบบนี้ ลงมานะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว พอมาถึงช่องสุดท้ายนะคะเราก็ลง3เหมือนกันแล้วก็พอ1คออย่าลืมโซ่1นะโซ่1พอ1คอลงตรงนี้1ครั้ง ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับแถวแรกนะคะ เราจะขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่สี่ 1 2 3 4หันหลังกลับ พอ1คอลงตรงนี้ พอ1คอลงตรงนี้1ครั้งโซ่สี่นะคะแล้วพอ1คอลงตรงนี้1ครั้งโซ่หนึ่ง ทีนี้เราก็จะลงอย่างนี้ ลงระหว่างช่อง ระหว่างช่องนี้ก็จะคั่นด้วยโซ่หนึ่ง เหมือนเดิมถักเหมือนเดิมนะคะ พอ1คอเหมือนเดิมแต่ลงระหว่างช่อง ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้ โซ่หนึ่งพอ1คอลงระหว่างช่องอย่างนี้ โซ่หนึ่ง พอ1คอลงระหว่างช่อง ถักไปเรื่อยๆนะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว